ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ อาตุ่ยเผยตัวตนของแอฟทำให้ตัวเองเปลี่ยนไปได้มาก แบบอย่างและครูของอาตุ่ย ก้าวเข้าสู่วัย สี่สิบ ปีอย่างสมบูรณ์สำหรับนางเอกสาวคืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ถึงแม้ว่าเธอจะห่างกับการแสดงละครมาหลายปี แต่การกลับมารับบทนางเอกอีกครั้งคู่กับพระเอกหนุ่มวัยรุ่น ต่อธนภพ ก็ทำเอาเรตติ้งพุ่งสูงปีทุกอาทิตย์ อย่างที่ใครหลายคนรู้จักตัวตนของสาวแอฟเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอ่อนหวานอ่อนโยน จนใครอยู่ใกล้ก็ต้องหลงรัก เช่นเดียวกับอาตุ่ยพุทธชาติ ก็ยังเผยว่าเธอเปลี่ยนไปได้เพราะสาวแอฟ โดยอาตุ่ยโพสต์อวยพรวันเกิดสาวแอฟระบุว่า สุขสันต์วันเกิดแม่แอฟคนดี หัวใจทองคำของอา ทองแท้จะกี่โมงก็ยังเป็นทอง ต่อหน้าเป็นทองลับหลังไปก็ยังเป็นทองคำ มีแม่แอฟอยู่ตรงไหนบรรยากาศก็จะงามชื่นตา ไพเราะรื่นหู ความเป็นอยู่ที่เป็นธรรมชาติของแอฟ อันเหมาะอันควร คำพูดการกระทำความคิด เป็นแบบเป็นอย่างเป็นครู ทำให้คนแบบอาได้มองตัวเองและหาปรับให้สร้างนิสัยดี ผ่อนนิสัยเดิมไป จนตอนนี้อาน่ารักขึ้นเยอะ พอได้ใกล้ชิดแม่แอฟมากกว่าเก่า ความอดกลั้นอดทน เพื่อผลดีของคนรอบข้างส่วนรวม หลายอย่างที่แอฟสงบ ยิ้มเย็น มุ่งมั่นทำหน้าที่ทุกบทบาทให้ดี รักษาความปกติถนอมน้ำใจแบบมีขอบมีเขต อะไรแต่ไรที่แอฟทำมันไม่ง่าย แบบนี้คือการบำเพ็ญ ที่แอฟเป็นแอฟแบบนี้มันคือมงคล ผลในชีวิตก็จะได้รับพรอันมงคล ขอให้ชีวิตมีความสุขร่มเย็นทั้งครอบครัว น้องปีใหม่เป็นของขวัญจากสวรรค์ชั้นฟ้า มาเพื่อให้แม่ภูมิใจสดชื่น แม่ปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จโดยง่ายดายราบรื่น รักแม่แอฟเสมอมาค่ะ